กินเลยมั้ง เหมือนเขาไม่ค่อยอยู่ อาจจะช่วงเรียนเนี่ยอ่ะ
หมู่บ้านปะละทะห่างจากเราเรานั่งรถมากี่กิโลนะคะ
อืม
กี่กิโลไม่รู้อะ
ผมไม่รู้
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่
อืม
ไม่นานมาก สามสิบเล่ม
ฮะ
ยี่สิบสามสิบโลได้
ได้
ประมาณนั้น
ได้
อืม กำลังแบบว่า เก็บภาพนะเก็บภาพเอาไว้นะ หมู่บ้านปะละทะนะ คือแบบอยากมาที่นี่มานานแล้ว บีบีเราเรานั่งรถมากี่กิโลอะคะ จากใช่ มาถึงตรงที่ขึ้น หนูก็ไม่รู้ <laughs> หนูไม่รู้ <laughs> แล้วพี่จะรู้ไหม นี่นะเรารอเรือโอ้โหเขาฉีดอะไรกัน
คืออะไร
กันแดดหรือเปล่ากันแดดสเปรย์ มันมีนวัตกรรมแบบนี้
ถ้าคนเสื้อน้ำเงินเขาเป็นอะไร
ฮะ
คนเสื้อน้ำเงินเขาเป็นอะไร
เขาเป็นอะไร
เออเออไม่
เขาเป็น
ไม่ใช่
เป็นเพื่อนน้องมั้งเป็นเพื่อน
อ๋อ
เป็นเพื่อนมามาเที่ยวด้วย
ตอนไปมูลี่อ่ะ
อ๋อ
ดำปิดเลย
น้องเสื้อน้ำเงิน
ตั้งบ่นเลย
น้องน้องเสื้อน้ำเงินพี่เขาถามว่าคนเสื้อน้ำเงิน <laughs> เป็นใครเป็น <laughs> เขามาจากไหน
อ๋อ
เขามาจากไหน เขาไม่ได้ขึ้นรถมากับเราเขามาตอนไหนอะไรประมาณนี้
เพื่อนหนูเอง
เป็น Aqua Girl
<laughs>
อืมเห็นไหม
เขาเกาะล้อมาพี่เรามองไม่เห็น
ส่งให้ดูแล้วบอกว่าเออก็บอกว่ามันมีชุดของมัน
ดูชุดนะคะ
ใส่คู่กัน
ชุด
เออนั่นดิ
ไม่เห็นใส่เลย
หลอกไงหลอก
ชุดชุดนางเงือกนะคะ
หักหลังนี่หว่า
ดีแล้วมีสีชมพูอีก
ชุดนางเงือก
หนูถ้าเอาหนู
หักหลังนี่หว่า
เอาสีชมพูมานี่นะรู้เรื่องเลย
<laughs> เฮ้ยพี่พี่ขอฉีดบ้างดิ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
บีบีมบอกว่ามันเอาไว้ใส่สำหรับโพสต์อินสตาแกรมอย่างเดียว
อ่า
ถ่ายดูทำไม
นี่จะเป็น นี่จะเป็นสเปรย์นะคะกันแดดนะคะ
ไม่สะดวกดีค่ะ
มันไม่อันตรายใช่ไหมเข้าตา
สิวขึ้นเปล่าระวัง
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเอาหน้าลองทางนี้อีกรอบ
อือหือ
มีด้วยเหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อย
มันมี
อือหือ
มันมีลมอย่างเดียวเลยนะรู้สึกอะ
แอนเนสซ่า
ไม่แต่ว่า
ใช่ดีมากๆเลยนะ
เอาว่าไหนๆขอหน่อยนะของใครอ่ะ
ใช่มันรู้สึกมีลมอย่างเดียวแต่มันฟุ้งเลยนะเต็มเลยเนี่ย
เหรอ
<laughs> ระหว่างที่หลับตาเนี่ย
มันรู้สึก มันรู้สึกแบบมีลม เราห้ามลืมตาใช่ไหมคะ
นี่ไง
มันมีแบบทดสอบค่ะที่เขาจะเอาแปะแปะแปะไว้แล้วก็เอาแดดส่อง
เอาหน้าลองอีกที
อ๋อ
เนี่ย
ให้คนหนึ่งฉีดให้คนหนึ่งฉีดนะอีกสิบคนไปยิงเขาไป
ดีมาก
นี่นี่
ยิง
<laughs> นี่เอาใหม่พี่ เท่าไหร่เท่าไหร่นี่แบบไม่ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนเท่าไหร่
ของใคร
ปรากฏว่า หน้าดำหมดเลยเงี้ยโทษหนูแม่เลย
มันพอดีมันหมดอายุอะเขาน้องเลยแจก
ช่วยช่วยกันใช้
โอ้โห นี่นะ
เออเพลงนี้ไงใช่ป่ะ
ฟังเพลงบวกสายน้ำ
เออ
บนนภา เราจะเตรียมตัวไปทีลอเลกันนะคะ ล่องแพประมาณนู่นเลย ห้าหกชั่วโมงได้
แล้วเรามีตากล้องนะพี่เบนเป็นตากล้องให้
<laughs>
เราต้องนั่งเรือคนละลำนะ
จะได้ถ่ายใช่ไหม เราต้องผัดกันถ่ายเอามาแลกกันนะคะ รออยู่ เรือเรือมาแล้ว วอนให้ลมช่วยหัวใจพี่ไปถึง เดี๋ยวไปที่ เฟซบุ๊ก ก่อนดีกว่า ให้ดูบรรยากาศแป๊บๆ